แพ้ให้ชิน คอมเมนต์เวียดนาม ลูกยางสาวพ่ายทีมไทยชวดแชมป์อาเซียน GP การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วันอาเซียนกรังปรี ครั้งที่สองที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยโดยแชมป์ตกเป็นของทีมชาติไทยที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะรวดทั้งสามเกมและไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งเลยตลอดการแข่งขันเก็บเก้าคะแนนเต็มคว้าแชมป์อาเซียนกรังปรี สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จซึ่งงานนี้แฟนลูกยางวอลเลย์บอลเวียดนามดีนที่ต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งหลังจากทำได้ดีสุดแค่รองแชมป์ได้ออกมาระบายเกี่ยวกับผู้เล่นและการสร้างทีมเราลองไปดูกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์ที่หนึ่ง เราไม่ได้ด้อยกว่าไทยในเรื่องของส่วนสูงความยืดหยุ่นบางทีเราอาจแค่กลัวพวกเขาความพ่ายแพ้ที่ผ่านมานั้นยิ่งใหญ่เกินไปอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ คอมเมนต์ที่สอง ได้รองแชมป์ก็เก่งแล้วหวังว่าเวียดนามจะได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากลและปรับปรุงให้ดีขึ้นหวังว่าจะได้เจอกับนักกีฬาที่มีความสามารถมากขึ้น คอมเมนต์ที่สามการพ่ายแพ้ให้กับไทยในวันนี้มันเป็นเกมที่ฉันเสียใจมากกว่าการแพ้ให้กับจีนและญี่ปุ่นอีกมันแสดงให้เห็นว่าเราขาดเทคนิคในขณะที่ทีมไทยแสดงศักยภาพออกมาว่าเหนือกว่าเราชัดเจน คอมเมนต์ที่สี่ สองผู้เล่นเวียดนามได้รับรางวัลเจินทิทันทุยและเหงียนทิจรินพวกเขาทำงานอย่างเงียบๆได้อย่างมีประสิทธิภาพฝ่ายจัดมอบรางวัลได้เหมาะสมมากขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ คอมเมนต์ที่ห้าเวียดนามยังเป็นรองไทยทั้งในแง่ของความเป็นมืออาชีพและการฝึกซ้อมเราขาดแนวทางและการลงทุนจากสหพันธ์วอลเลย์บอลในประเทศ คอมเมนต์ที่หกทีมเราเล่นได้ดีมากแต่ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไปผลการแข่งขันก็เป็นไปตามคาดไม่เป็นไรสาวๆของเราทุกคนทำได้เต็มที่แล้ว คอมเมนต์ที่เจ็ดหากคุณดูการแข่งขันอย่างตั้งใจคุณจะเห็นว่าผู้เล่นของเวียดนามพยายามอย่างเต็มที่แล้วสิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือสาวไทยเหนือกว่าเราในทุกด้านอย่าเศร้าไปเลยสาวเวียดนาม คอมเมนต์ที่แปดเวียดนามต้องเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปทีมไทยเคยได้แชมป์เอเชียแถมเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ คอมเมนต์ที่เก้า แพ้ทีมเพื่อนบ้านหวังว่าเราจะไม่ถอดใจเกมนี้เราโจมตีไปทางไหนพวกเขาก็ยืนรออยู่แล้วพวกเรายังช้าอยู่มากในขณะที่เขาตั้งรับรอกันแล้ว คอมเมนต์ที่สิบวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามถือว่าพัฒนาขึ้นแล้วเราพยายามแซงหน้าตัวเองทีมไทยเล่นในระดับโลกมาหลายปีเราต้องดูเฉพาะรายบุคคลว่าเขาแข็งแรงมากในเรื่องของพละกำลังและเทคนิคก็สูงกว่าเราฉันเชื่อว่าถ้าเรามีการฝึกซ้อมที่ดีสำหรับเยาวชนเราจะสามารถก้าวขึ้นมาทัดเทียมเขาได้ในอนาคตมันจะเป็นเหมือนกับทีมไทยที่สามารถพัฒนาจนสู้กับจีนและเกาหลีใต้ได้ในตอนนี้ คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดพวกเธอมุ่งมั่นที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียแต่สุดท้ายก็ยังแพ้ไทยมันมีหลายสาเหตุสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องความสูงเฉลี่ยที่เรายังเป็นรองพวกเขา คอมเมนต์ที่สิบสองเราแพ้พวกเขาปีละสามครั้งควรรู้ว่าอยู่ในจุดไหนเราชนะได้เกือบทุกทีมในอาเซียนแต่ทุกครั้งที่เจอไทยเราแพ้ตลอดเป็นเวลากว่าสิบปี คอมเมนต์ที่ สิบสาม ระดับนักกีฬาต่างกันเกินไปสาวไทยเก่งมากทั้งเกมรับและเกมรุกทีมเวียดนามเล่นด้วยสปิริตหวังว่าคราวหน้าเราจะตามพวกเขาทัน คอมเมนต์ที่ สิบสี่ เปรียบเทียบแล้วเราเป็นรองทั้งทางกายภาพระดับทักษะทางเทคนิคความรวดเร็วในการรับบอลพวกเขาเหนือกว่าเรามากและหวังว่าสาวๆจะให้ความสนใจในวอลเลย์บอลมากขึ้นเพื่อชัยชนะในอนาคต คอมเมนต์ที่ สิบห้า ต้องยอมรับความพ่ายแพ้พวกเขาเหนือกว่าเรามากการได้รองแชมป์ก็เพียงพอแล้ว คอมเมนต์ที่ สิบหก แพ้ก็คือแพ้เราแพ้หมดรูปแต่ขอให้รู้ว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนและสู้อยู่กับใครพยายามกันต่อไป คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด เราอาจเล่นได้ดีในระดับอาเซียนแต่ในเวทีโลกต้องยกให้กับทีมชาติไทย